ล่าสุดเนาะคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือพ่อบิ๊กนั่นเองนะคะ ได้นำพาน้องนาริตะไปขึ้นโชว์บนเวทีนะคะ ไปโชว์ตัวบนเวทีโตเกียวมิวสิกน่าจะเป็นลำซิ่งเนาะถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยเป็นลำซิ่งโตเกียวมิวสิกเอาน้องขึ้นไปนะคะในน่าจะเป็นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ วันที่25เนาะเมื่อคืนวันที่25วันนี้เมื่อคืนวันที่24ตุลาได้เอาน้องนาริตะนะคะเป็นลูกสาวของพ่อบิ๊กแม่แพรวได้เอาไปขึ้นเวที ไม่เชื่อว่า FC จะพูดแบบนี้ถึงน้องนาริตะ เพราะว่าตั้งแต่น้องนะคะไปขึ้นของคุณแม่แพรวพราวแสงทองแล้วก็เห็นได้ว่าการตอบรับดีมากๆในการร้องเพลงบุษบา หรือว่าเพลงต่างๆนานาที่น้องได้มีการหัดร้องลำนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยจริงๆ และล่าสุดทางพ่อบิ๊กได้เอาน้องไปขึ้นบนเวที และก็ให้น้องได้ร้องเพลงนะคะ น้องไม่สบายด้วยนะคะ คอมเมนต์ก็เยอะแยะมากมายทั้งดีและไม่ดีนะคะเพราะเมื่อคืนเห็นว่าไข้ขึ้น แต่ก็ยังเอาน้องขึ้นเวทีบางคนก็บอกแบบนี้ แต่ว่าก็อยากให้เข้าใจนะคะ น้องไหว แล้วก็เอาขึ้นไปในชุดที่ไม่ได้แต่งอะไรมากนะคะ เอาหน้าก็ไม่ค่อยได้แต่งแล้วก็เอาขึ้นไป เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ให้ดูนะคะ ประมาณ 4 นาทีเท่านั้นนะคะ ก็ดูความน่ารักของน้องแล้วก็ยอมใจในสปิริตของลูกหมอลำของน้องนาริตะจริงๆค่ะ
อ่ะสวัสดี FC นิดนึงค่ะลูกเอออันหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
น้องนาริตะค่ะ
นาริตะลูกใครคะ ลูกใครคะ พ่อชื่ออะไรคะจำไม่ได้ค่ะ FC อยากฟังเพลงบุษบาว่าสั้นศิลปินคือไข่คือน้อพี่น้องเอ้ยซ้อมเบิดมือผมได้เดี๋ยวนี้เท่านั้นยังก็หนูไม่รู้บอกลองบ่ลูกมันนี่ลองบ่มันนี่ลองไปบ่ค่ะบ่ไหวค่ะเออฉีดวัคซีนมาไข่ขึ้นทักทายพี่น้องหน้าเวทีทางไลฟ์สดเอาลูกไปอยากได้เงินบัดนี้ป๊าดเพลงบ่ลองจะได้เอาแต่เงินบัดนี้แหมจะแม่มันคือพ่อมึงเนาะมาอ่ะขอบคุณค่ะลูก ดีไปเลยค่ะ ดีไปเลยลูก ให้ทิป20 บาทไปเลยนะคะ วันนี้ชมฟรีค่ะ คุ้มอยู่ดอก เออ พี่น้องเบิ่งหมอลำขันมามวนกะเดติปมาให้หมอลำพุละสิบพุละเศร้าก็ได้ไม่อย่างบัดนี้คือมีดอกไม้ดอกมาลาบัดนี้ มาลาดวงดอกไม้อย่ามาได้ไปรักพระสารพระพุ่มผีหักคอโจเด้เออเมื่อคืนนี่เบิ่งหนังที่หยดแห่งยานอยู่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาโกกีผ้าหลานมาเอาเงินเนี่ยเร็วมาผ้าหลานเอาเงินเนี่ยเออมันมาเงินอยู่ดอก วันนี้ไม่ร้องเพลงใช่ไหมคะ โอเคอุ้ยลาบูบูลูกอีลาอีลาอีลาลาบูบูมาลูกอยู่ทั้งผีลูกเห็นป่ะนี่ผีลาบูบูเจ้าน่ะ ขอบคุณค่ะ บูดจักหน่อยเด้อเป็นไข้พี่น้อง บางเว็นยังดีๆอยู่ หมู่บ้านนี่ป้าเพิ่นพาไปฉีดยากับอันน้องโตเกียว ค่ำมาบ่เป็นหยัง แต่ว่ามื้อนี้ก็วัคซีนออกฤทธิ์คือได้บูหุ่มๆจักหน่อย
ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาน้องนาริตะมาขึ้นบนเวทีนะคะ โตเกียวลำซิ่ง แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยที่ FC คาดหวังคืออยากให้น้องนาริตะมาร้องเพลงบุษบาให้ฟังสดๆอยู่หน้าเวที เพราะว่าไปกับคุณแม่แพรวพราวก็เป็น FC ทางคุณแม่แพรวพราวเนาะ ส่วน FC ทางคุณพ่อบิ๊กก็อยากดูน้องนาริตะร้องเพลงเช่นเดียวกัน แต่น้องก็คือไม่ไหวนะคะ ร้องเพลงไม่ไหว เพราะว่าน้องอะไม่สบาย วันก่อนไปฉีดวัคซีนมานะคะ ทำให้ไข้ขึ้นนะคะ วัคซีนก็ทำให้เด็กไข้ขึ้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ก็เลยบอกว่าวันนี้ไม่ร้องแล้วนะคะ คุณพ่อเอาทิปหน้าเวทีอย่างเดียวเลยค่ะ ก็คือขนาดไม่ร้องก็ยังได้ทิปหน้าเวทีเยอะมาก เดี๋ยวจะพามาส่องคอมเมนต์ ทำไมถึงว่า FC พูดเป็นเสียงเดียวกันขนาดนี้ในเรื่องราวของทางน้องนาริตะมาขึ้นบนเวทีโตเกียวมิวสิกนะคะ ก็คือทุกคนก็บอกว่าหนูเก่งเหมือนพ่อบิ๊กแม่แพรว ถ้าเป็นเด็กทั่วไปไม่สามารถจะไม่สบายจะงอแงนะคะ ความอดทนหนูเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ เว้าดีเนาะ พ่อเพิ่น ลูกข่อยก็อยากได้เงินพะนะ ก็คือหยอกๆกันอยู่หน้าเวทีเนาะ เพราะมีคนเอาทิปเอาเงินมาให้อยู่หน้าเวทีนะคะ เนี่ย คนชมน้องนาริตะไปทิศทางเดียวกันก็คือ ขนาดน้องฉีดยานะคะ ไม่สบายน้องก็ไม่งอแงเลยลูกเอ้ย เก่งคักนะคะ ลูกพ่อบิ๊กนะคะ ยายรักหนูที่สุดเลยนาริตะ นาริตะหนูไหว้สวยแล้วก็น่ารักมากๆ เอ็นดูเอาเงินเนาะนาริตะน้อยนะคะ น่ารัก ถามลูกก่อนด้วยนะคะว่า อยากเห็นน้องนาริตะร้องเพลงไหมนะคะ ก็ต้องรอไปยาวๆเนาะ วันไหนที่น้องมีโอกาสหน้าได้มาขึ้นกับทางคุณพ่อบิ๊กก็รอชมได้นะคะ ก็น้องไม่สบายเนาะ แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะจริงๆนะคะ เอ็นดูนะคะ ในเรื่องการขึ้นมาบนเวทีนะคะ นาริตะน่ารักมากๆ แล้วก็เก่งมากๆนะคะ น้องนาริตะน่าฮัก รอบหน้าร้องเพลงคู่กับพ่อเลยจ้า น่ารักมากๆ FC นาริตะเป็น FC ที่ใหญ่มากๆ FC ที่กว้างมากๆนะคะ ทุกคน เป็น FC น้องมาหลายปีแล้วนะคะ น้องง่วงนอนบ่น้อ น้องไม่ได้ง่วงนอนนะคะ น้องไม่สบายนะคะ ทุกคน เด็กไม่สบายก็เป็นเรื่องธรรมดา ยังไงก็ถือว่าคอมเมนต์เกือบๆ 700-800 คอมเมนต์นะคะ ก็ชื่นชมนะคะ คนบอกว่าเมื่อคืนไปดูเสียดายดูไม่จบเลยคนเยอะ กลัวคนจะตีกันนะคะ เลยกลับ ตัวจริงแล้วหล่อน่ารักมากๆ พ่อบิ๊กน้องนาริตะนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ พ่อบิ๊กรู้จักเว้าคักแน่นอ เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ก็อีกหน่อยนาริตะจะร้องเพลงคู่กับน้องโตเกียว อยากดูค่ะ แน่นอนค่ะ อนาคตเนาะ ด้วยความที่ว่าพ่อแม่เป็นหมอลำ ลูกก็อาจจะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะคะ หรือว่าอนาคตน้องจะเป็นอะไรก็แล้วแต่น้องนะคะ เด็กน้อยเนาะพี่น้อง พี่เรื่องเทื่อพ่อแม่เป็นหมอลำ ใหญ่มาอาจจะอยากเป็นหมอเป็นครูก็แล้วแต่เพิ่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องก็ยังมีความชอบ ในการอยากร้องเพลงในการอยากแสดงบนหน้าเวทีขึ้นไปหน้าเวทีก็บางวันนะคะสดใสเหมือนกับวันที่ไปอยู่กับแม่แพรวพราวที่น้องก่อนที่คุณพ่อบิ๊กจะรับไปสิงคโปร์วันนั้นก็ฮือฮากระแสฮือฮามากๆ เพราะว่าสำหรับเพลงบุษบาเนาะน้องนาริตะก็ร้องจนจบเพลงเลยร้องคู่กับคุณแม่แพรวพราวนะคะแต่ว่ากับคุณพ่อบิ๊กก็บอกว่าซ้อมมาทั้งวัน แต่พอขึ้นเวทีมาก็คือไม่ไหวแล้วหนูเหนื่อยนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะถือว่าเป็นการ ผลัดกันเลี้ยงลูกผลัดกันเอาลูกขึ้นเวทีได้น่ารักมากๆนะคะบางคนก็อย่ามาดราม่าเลยว่าเป็นเด็กเนี่ยจะไปเอาขึ้นเวทีอะไรขนาดนั้นนะคะก็เอาขึ้นก็ไม่ได้เอาขึ้นนานขนาดนั้นนะคะเอาน้องไปโชว์ตัวแป๊บนึงนะคะ10-20 นาทีก็เอาลงมาแล้วและเด็กนะคะการเขาเรียกว่าการปรับดุลสภาพร่างกายต่อสิ่งเร้าก็มีเนาะเพราะว่านาริตะเนี่ยเกิดมากับหมอลำนะคะตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วโตมากับหมอลำโตมากับเสียงร้องเสียงลำนะคะก็ไม่ได้เอาไปอยู่ขนาดนั้นนะนานๆทีเอาน้องขึ้นเวทีก็อยากให้โฟกัสเอ็นดูไปที่ความน่ารักของน้องดีกว่านะคะไม่มีมาดราม่าไม่มีมาว่าเด็ก ไม่ควรเอาขึ้นเวทีอย่างนั้นอย่างนี้ แม่เอาขึ้นก็ดราม่าพ่อเอาขึ้นก็ดราม่านะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดราม่ากันอะไรนักหนาเนาะในเรื่องที่ว่าน้องนาริตะขึ้นเวทีอยากให้โฟกัสที่ความสามารถของน้องแล้วก็พ่อแม่เขารู้อยู่แล้วนะคะว่าอะไรที่เหมาะสมกับลูกหรืออะไรที่ไม่เหมาะสมเราเป็นคนนอกเรามีหน้าที่ชื่นชมนะคะแล้วก็ติในบางเรื่องเท่านั้นนะคะบางเรื่องก็ไม่ควรที่จะไปก้าวก่ายในชีวิตครอบครัวเขาเกินไปเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับประเด็นนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะช่องแล้วก็เพจสาวน้อยอีสานคาบข่าวเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ